เมื่อก่อนเป็นคนที่ชอบทานอาหารที่แบบหวานมันเค็มเพราะว่ามันอร่อยใช่ไหมครับ แล้วก็ไม่นานมาเนี้ยอยู่กับลูกเล่นกับลูกปุ๊บมันเจ็บหน้าอกขึ้นมาแป๊บหนึ่งเงี้ยแล้วก็ลงไปนอนเข้า ไอ ซี ยู เลย เข้าปุ๊บคุณหมอก็คุณโชคดีมากเลยเนี่ยหัวใจคุณขาดเลือดมาสามวันแล้ว ถ้าเกิดมาช้ากว่านี้อาจจะเสียชีวิตเลยนะครับ หลังจากนั้นพอพอเราผ่าตัดเสร็จเรียบร้อยเราก็รู้สึกว่าเราต้องดูแลตัวเอง ปกติก็เล่นโทรศัพท์แล้วโฆษณาโผล่ขึ้นมาว่าเออมีอาหารเสริมตัวหนึ่งเนี่ยมันช่วยลดพวกความดันเบาหวาน พวกตับอักเสบได้ ลองดูมันก็ไม่เสียหาย แล้วก็ลองมาดื่มทานสักอาทิตย์หรือสองอาทิตย์เราก็รู้สึกว่าเออมันรู้สึกว่าความดันเราอย่างเงี้ยมันมันดีขึ้น ไม่นานมานี้ก็คือไปตรวจเลือดเลือดที่โรงพยาบาลใช่ไหมคุณหมอก็บอกว่าเออเนี่ยดีมากเลยผลเลือดออกมาเนี่ยก็คือความดันเบาหวาน พวกตับอักเสบเนี่ยเป็นปกตินะครับ
ดิฉันมีปัญหาในเรื่องการนอนหลับ เป็นคนที่นอนหลับยาก หลับไม่สนิทตอนเช้าที่ตื่นขึ้นมา ไม่กระปรี้กระเปร่า ไม่กระฉับกระเฉง มันจะส่งผลให้เวลาระหว่างวันดิฉันจะรู้สึกว่าดิฉันหงุดหงิดง่าย ง่วงนอน และไม่สดชื่น เพื่อนก็เลยแนะนำว่า เอ๊ะมันมีน้ำสมุนไพรอยู่ตัวหนึ่งเป็นน้ำสมุนไพรที่ผสมน้ำผลไม้ ให้เราทดลองดื่มดูก็คือตัว VTAL สิ่งแรกที่ประทับใจก็คือรสชาติดีอร่อยค่ะ แล้วก็เลยดื่มก่อนนอนเป็นจอกเล็กๆค่ะ พอดื่มแล้วก็รู้สึกว่า เรานอนหลับสนิทมากขึ้น ตื่นมาก็คือเราสดชื่น แล้วก็ผลพลอยได้ก็คือ พอเรานอนเต็มที่ผิวพรรณเรากระจ่างใสขึ้นด้วยค่ะ